ลมค่ำพัดกลิ่นดอกเหมยผ่านกำแพงสูงของวังหลวง เสียงระฆังยามสามดังแผ่วเบาใต้แสงจันทร์สีเงิน ภายในตำหนักตะวันตก เงาร่างหนึ่งยืนทอดสายตามองผืนน้ำที่สะท้อนแสงดาว เขาคือองค์ชายยงอัน โอรสองค์รอง ผู้ไม่เคยอยู่ในสายตาของฮ่องเต้ แต่กลับเป็นที่หวาดระแวงของเหล่าขุนนาง ผู้คนในวังต่างรู้ดีว่าใครต่อเขาที่ใกล้ชิดองค์ชายผู้นี้ย่อมถูกจับตามอง และคืนนี้เขากำลังรอใครบางคน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น หญิงสาวในชุดฮั่นฝูสีเรียบก้าวผ่านแนวโคมไฟด้วยท่าทีสงบ นางคือหลินซูหยาว หมอยาหลวงประจำตำหนักใน ผู้มีหน้าที่ปรุงโอสถถวายเชื้อพระวงศ์ ถวายบังคมเพคะ องค์ชาย เจ้ามาแล้ว เสียงของเขาอ่อนลงอย่างที่ไม่เคยใช้กับใคร สู่เหยาก้มหน้า นางรู้ดีว่าการพบกันยามวิกาลเช่นนี้ หากมีผู้พบเห็น ชีวิตของนางอาจจบสิ้น แต่โรคพระหทัยขององค์ชายหยงอัน มีเพียงนางที่รู้ความลับ เขาไม่ได้ป่วยเพียงร่างกาย แต่กำลังถูกวางยาช้าๆ โอสถที่ส่งมาจากตำหนักใหญ่ทุกวัน มีพิษอ่อนปะปน หากรับติดต่อกันนานปี จะค่อยๆทำลายชีพจรโดยไร้ร่องรอย วันนี้พระอาการเป็นอย่างไรบ้างเพคะ องค์ชายยิ้มบาง ยังไม่ตายคงทำให้ใครบางคนผิดหวัง สู่เหยาเงยแว่ขึ้นเล็กน้อย ดวงตาของนางสะท้อนแสงจันทร์ หม่อมฉันจะเปลี่ยนตำรับยาให้ใหม่ แต่ต้องใช้เวลา เจ้ารู้หรือไม่ หากเรื่องนี้แพร่งพราย เจ้าจะถูกประหารฐานลอบยุ่งโอสถหลวง หม่อมฉันเป็นหมอยา หน้าที่คือรักษามิใช่เลือกข้าง คำตอบของนางเรียบง่าย แต่ทำให้หัวใจขององค์ชายสั่นไหว ในวังหลวงแห่งนี้ ไม่มีใครไม่เลือกข้าง ยกเว้นนาง ทว่าในตำหนักด้านในอีกฟากหนึ่ง มีหญิงสาวอีกผู้หนึ่งกำลังมองเหตุการณ์ทุกอย่างผ่านม่านบาง เจ้าลี่อิง นางในชั้นต้น ผู้รับใช้ใกล้ชิดฮองเฮา นางเห็นซูหยาวเข้าออกตำหนักตะวันตกหลายครั้ง และรู้ดีว่าหากรายงานเรื่องนี้ฮองเฮาย่อมพอพระทัย แต่ในใจของเจ้าลี่อิง กลับมิได้มีเพียงความจงรักภักดี นางหลงรักองค์ชายหยงอันมานาน ตั้งแต่วันที่เขาเคยช่วยชีวิตนางจากการถูกโบยผิดตัว รอยแผลเป็นบนแผ่นหลังยังเตือนใจนางทุกคืน คืนนี้นางกำพาชนัดแน่น เหตุใดต้องเป็นหมอยานางนั้น ความริษยาค่อยๆกัดกินหัวใจ หลายวันต่อมา พระอาการขององค์ชายหยงอันกลับทรุดหนัก ชีพจรอ่อนแรงอย่างผิดปกติ สู่เหยาตรวจชีพจรแล้วหน้าซีด พิษถูกเพิ่มปริมาณ ใครบางคนรู้แล้วว่านางกำลังแก้โอสถ ประตูตำหนักถูกเปิดผาง ทหารหลวงก้าวเข้ามา มีรับสั่งตรวจค้นโอสถทั้งหมด สู่เหยาถูกคุมตัว ในมือของหัวหน้าทหารคือห่อสมุนไพรที่ถูกสับเปลี่ยน หมอยาหลินลอบวางยาพิษองค์ชาย มีโทษประหาร ไม่จริง เสียงขององค์ชายดังลั่น แม้ร่างกายจะอ่อนแรง โอสถนั้นเป็นของตำหนักใหญ่ แต่ไม่มีใครฟัง คำสั่งจากเบื้องบนย่อมเด็ดขาดกว่าเสียงขององค์ชายรอง ในคุกหลวง สู่เหยานั่งนิ่ง แม้รู้ชะตาตน ประตูเปิดออกอีกครั้ง ผู้ที่เข้ามาคือเจ้าลี่อิง เจ้ามาหัวเราะเยาะข้าหรือ ลี่อิงส่ายหน้า น้ำตาคลอ ข้าคือผู้แจ้งเรื่องเจ้า คำสารภาพนั้นเหมือนมีดกรีดกลางอก แต่ข้าไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขั้นนี้ เจ้าทำเพราะองค์ชายหรือเพราะตนเอง สู่เหยาถามเรียบๆลี่อิงนิ่งงัน นางไม่อาจตอบได้ คืนก่อนวันประหาร องค์ชายหยงอันฝืนพระวรกายมาที่คุก ข้าจะพาเจ้าออกไป ไม่ได้เพคะ สู่เหยาส่ายหน้า หากพระองค์เคลื่อนไหวฮ่องเต้จะทรงเห็นเป็นภัย แล้วให้ข้ามองเจ้าตายหรือ แสงจันทร์ลอดผ่านลูกกรง สู่เหยายิ้มบาง ชีวิตหมอยา มีค่าเท่าการรักษาคนหนึ่งให้รอด หากพระองค์ยังทรงมีชีวิต ความจริงย่อมมีวันเปิดเผย แล้วใจของเขาเล่า เขากระซิบ นางหลับตา หัวใจในวังหลวง มีควรมีเจ้าของ รุ่งเช้า ลานประหารเงียบงัน เจ้าลี่อิงยืนมองจากระยะไกล มือสั่นเทา เสียงกลองดัง3 ครั้ง แต่ก่อนดาบจะฟันลง เสียงประกาศก็ดังขึ้น มีพระราชโองการ ฮ่องเต้ทรงมีรับสั่งให้ชะลอการประหาร เนื่องจากพบหลักฐานใหม่ว่าโอสถพิษมาจากตำหนักใหญ่ ผู้ต้องโทษตัวจริง คือขันทีคนสนิทของรัชทายาท ลานประหารแตกตื่น องค์ชายหยงอันทรุดลงด้วยความโล่งใจ สู่เหยาถูกปล่อยตัว แต่คำสั่งถัดมากลับเย็นเยียบ หมอยาหลิน แม้พ้นพิษ แต่ฐานยุ่งโอสถหลวง ให้เนรเทศออกนอกวังตลอดชีวิต คืนสุดท้ายก่อนออกจากวัง สู่เหยายืนใต้ต้นเหมย องค์ชายหยงอันเดินเข้ามาช้าๆ เจ้าจะไปโดยไม่เหลียวหลังหรือ องค์ชายหยงอันขึ้นครองราชย์ทรงกวาดล้างอำนาจเดิมสิ้น แต่ไม่เคยพบหมอยาหลินอีกเลย มีเพียงข่าวเล่าว่า ในเมืองชายแดน มีหมอยาสตรีผู้หนึ่งรักษาคนยากไร้โดยไม่รับเงิน ทุกคืนขึ้น15 ค่ำฮ่องเต้พระองค์ใหม่จะเสด็จไปยังสวนเหมย ทอดพระเนตรจันทร์ดวงเดิม และกระซิบเพียงคำเดียว สู่เหยาส่วนในเรือนเล็กชายแดน หญิงสาวผู้หนึ่งมองจันทร์ดวงเดียวกัน หกในมือยังคงอุ่น แต่หัวใจของนาง เลือกแล้ว ความรักในวังหลวง งดงามดุจดอกเหมย แต่ร่วงโรยก่อนฤดูเสมอ